หมอวี Healthy ครับ รู้หรือไม่ครับในปีปีหนึ่งเนี่ยมีคนที่เสียชีวิตเนี่ยจากโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกเนี่ยปีละ สามสิบห้า คน แล้วก็อัตราการเสียชีวิตนะครับสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สูงอายุแล้วก็เด็กเล็กโอกาสเสียชีวิตนี่สูงมากครับ โรคลมแดดเป็นโรคภาวะฉุกเฉินครับ ถ้าเจอใครเป็นให้เรียกรถพยาบาล หนึ่งหกหกเก้า ทันที วันนี้เลยอยากทำคลิปเตือนภัยเกี่ยวกับโรคลมแดด สังเกตไหมครับว่าตอนนี้โอ้โหประเทศไทยนะร้อนขึ้นทุกปีทุกปีเลย แล้วก็มีการทำนายด้วยว่าอีกสัก สามสิบ ปีถึง สี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยอุณหภูมิในประเทศไทยจะสูงขึ้น สามถึงสี่ องศาเซลเซียส เนื่องมาจากสถานการณ์ของโลกที่ร้อนขึ้นทุกวันนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคลมแดดเนี่ยมากขึ้นด้วย เมื่อประมาณช่วงมีนาคมถึงปีที่แล้วเนี่ยคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์เนี่ยเสียชีวิตจากโรคลมแดดทั้งที่เป็นคนแข็งแรงนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเอ๋ซ้อมขับรถยนต์ได้ประมาณสัก สามสี่ รอบนะครับก็กลับมานะครับและบอกว่ามีอาการหน้ามืดตาลาย ทุกคนเลยพาไปห้องพยาบาลนะครับไปนอนพักสักครู่หนึ่งคุณเอ๋บอกว่าอาการไม่ค่อยดีแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็คือลุกลุกขึ้นจะยืนมีอาการหมดสติหน้ามืดแล้วก็เป็นลมไปเลย ทุกคนเลยพาคุณเอ๋เนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาลนะครับเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม แล้วก็คุณเอ๋เนี่ยเสียชีวิตวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยโรคลมแดด
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งนะครับ
ลมแดดเนี่ยคือโรคอะไร แล้วก็แนวทางวิธีการป้องกันเนี่ยคืออะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเด็กคนที่มีโรคประจำตัวและคนสูงอายุเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดโรคลมแดดมากกว่าคนอื่น มารู้ถึงหน้าที่ของการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายก่อนละกันนะครับ ปกติแล้วสมองเราเนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าไฮโปทาลามัสนะครับ คือสมองส่วนนี้ครับจะเป็นตัวที่เรียกว่าทำหน้าที่ในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย หรือว่าเป็นศูนย์ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้อยู่ในสภาวะปกติ ซึ่งปกติอุณหภูมิของร่างกายที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ในช่วง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เป็นอุณหภูมิที่เซลล์ต่างๆของร่างกาย แล้วก็อวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยถ้าอยู่ในช่วงอุณหภูมิเนี่ยร่างกายจะทำงานได้เป็นปกติ แล้วก็จะเป็นตัวที่ควบคุมในสถานการณ์ เช่น ถ้าข้างนอกหนาวเกินไป หรือว่าข้างนอกหรือว่าอากาศภายนอกเนี่ยร้อนเกินไป ศูนย์ควบคุมตัวนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดครับว่าให้อุณหภูมิของเราเนี่ยปรับนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ สามสิบเจ็ด องศาตลอด จะสังเกตไหมครับว่าไม่ว่าจะเย็นแค่ไหนนะครับ อากาศเย็นแค่ไหนหรือว่าอากาศร้อนมากแค่ไหนเนี่ยอุณหภูมิของเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งผิวหนังของเราเนี่ยนะครับทำหน้าที่ในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายด้วย ในวันที่อากาศเย็นมากๆ รูขุมขนก็จะหดนะครับ ไม่ให้เหงื่อระบายออกไปมาก เพื่อที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยอุ่นขึ้น หรือกลับกันนะครับ ตอนที่อากาศโอ้โหร้อนมากๆเลยเนี่ยรูขุมขนก็จะขยายออกนะครับ เพื่อทำให้เหงื่อเราเนี่ยระบายออกมา ก็จะเป็นการระบายความร้อน และร่างกายของเราครับ ห หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของน้ำหนักตัวนะก็จะประกอบไปด้วยน้ำเป็นส่วนหลักครับก็จะเป็นน้ำเลือดนะครับน้ำเหลืองนะครับแล้วก็จะมีพวกปัสสาวะมีเซลล์ต่างๆของร่างกายตับไตปอดทุกส่วนเนี่ยทุกเซลล์เนี่ยต้องประกอบไปด้วยน้ำครับเนื่องจากน้ำนะครับที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักของร่างกายและเรามีการสูญเสียน้ำเนี่ยวันละเท่าไหร่โดยปกติในผู้ใหญ่ในคนทั่วไปนะครับจะมีการสูญเสียน้ำเนี่ยวันละประมาณ สองถึง สองจุดห้า ลิตรไปจากไหนบ้างนะครับหายใจ ทางเดินอาหารในปอดในผิวหนังนะครับมีการระบายเหงื่อในอุจจาระในปัสสาวะอันนี้ในแง่ของการที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับถ้ามีการออกกำลังกายหรือว่าโดนความร้อนเนี่ยจะมีการสูญเสียน้ำมากไปกว่านี้อีกครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในคนทั่วไปเนี่ยถ้าดื่มน้ำน้อยกว่า ห้าร้อยซีซีต่อวันเนี่ยอันนี้จะส่งผลทำให้ไตทำงานหนักได้เราจะให้ดื่มน้ำวันละประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรแล้วก็ในอาหารที่เรากินทุกวันนะครับพวกแป้งพวกโปรตีนนะครับพวกนี้ก็จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบหนึ่งด้วยซึ่งน้ำที่มาจากอาหารเนี่ยประมาณหนึ่งลิตรโรคลมแดดนะครับคือเป็นภาวะที่ร่างกายของเราเนี่ยสัมผัสหรือว่าโดนความร้อนเนี่ยนานมากเกินไปส่งผลทำให้อุณหภูมิของร่างกายของเราเนี่ยสูงเกิน สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียสและไม่สามารถที่จะระบายเหงื่อหรือระบายความร้อนได้ครับส่งผลทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับสมองครับทำให้ชักเกร็งทำให้หมดสตินอกจากนี้อุณหภูมิของร่างกายที่สูงมากเกินไปเนี่ยจะทำให้อวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยล้มเหลวถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนรถยนต์หนึ่งคันนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหม้อน้ำหม้อน้ำเสียหม้อน้ำพังนะการระบายความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยทำงานไม่ได้รถก็จะเสียก็จะพัง
เช่นเดียวกับร่างกายของเราครับ ถ้าไม่สามารถระบายความร้อนได้เนี่ยจะทำให้หัวใจวาย ตับ ไต ปอด และอวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยล้มเหลว ส่งผลทำให้เสียชีวิตได้ในทันที
ถ้ามีอาการต่อไปนี้นะครับให้ระวังว่าอาจจะกลายเป็นโรคลมแดดได้ใครเคยมีอาการแบบนี้ครับบ้างครับอาการเพลียแดดหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า heat exhausted ก็คือเป็นเพราะที่เราโดนแดดนานๆเนี่ยแหละครับแต่ร่างกายยังสามารถที่จะระบายความร้อนออกไปได้อยู่นะครับอาการเป็นยังไงเนาะเหงื่อออกเยอะเลยนะครับมีคลื่นไส้มีเวียนหัวมีปวดหัวบางคนเนี่ยมีคลื่นไส้อาเจียนและก็อาจจะมีเรื่องเป็นตะคริวตามตัวได้ด้วยครับพวกนี้เกิดจากการที่เราเสียเหงื่อมากจนเกินไปครับในเหงื่อของเราเนี่ยจะมีพวกเกลือแร่อยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการดังต่อไปนี้นะครับเข้าที่ร่มเลยถ้าเป็นไปได้ก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าดีไปกว่านั้นเนี่ยหาน้ำเกลือแร่มาดื่มก็จะช่วยได้แต่ถ้าใครนะครับมีอาการเพลียแดดแล้วเนี่ยโอ้โหยังอยู่ที่ร้อนอยู่เลยนะหลบที่ร่มยังไม่ดื่มน้ำเลยอันนี้เสี่ยงนะครับจะเป็นโรคลมแดดได้ซึ่งโรคลมแดดอาการที่เด่นชัดนะต้องระวังไว้เลยนะร้อนมากครับแต่เหงื่อไม่มีเลยตัวแดงก่ำเลยนะครับแล้วก็มีอาการหมดสติบางคนชักเกร็งได้ด้วยเนื่องจากตอนที่ร่างกายเราเนี่ยมีความร้อนสูงจนเกินไปครับเลือดเนี่ยก็จะพยายามไปเลี้ยงนะครับที่บริเวณผิวหนังตามร่างกายให้เยอะขึ้น จะได้มีการระบายความร้อน แต่ทางกลับกันนะครับ เลือดก็จะไปเลี้ยงสมองน้อยลง ไปเลี้ยงหัวใจน้อยลง ไปเลี้ยงไตน้อยลง ส่งผลนะครับหลายอย่างเลยนะ หมดสติ หัวใจวาย หัวใจล้มเหลวได้ ไตวายนะครับ ตับวายได้ เป็นกลุ่มอาการฉุกเฉินนะครับ ถ้าเจอแล้วต้องรีบทำการปฐมพยาบาลและส่งโรงพยาบาลโดยด่วน ต่อมาพูดถึงกลุ่มเสี่ยงนะ กลุ่มแรกคือเด็กครับ เพราะว่าเด็กเนี่ยจะเป็นวัยที่ซนใช่ไหมครับ ต้องการใช้พลังงานเยอะ ไปวิ่งเล่น ไปตากแดด ไปเล่นนานๆ ก็จะมีการสูญเสียน้ำโดยไม่รู้ตัว กลุ่มที่สอง คนสูงอายุ คนสูงอายุการเคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ยจะช้าลง บางทีก็จะหลบแดดช้ากว่าคนวัยอื่น แล้วก็คนสูงอายุนะจะมีการเขาเรียกว่าการรับรู้ความรู้สึกเนี่ยของร่างกายช้าลง รับรู้ถึงความร้อนเนี่ยอาจจะไม่ปกติ หรือยิ่งไปกว่านั้นนะ และเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานจะมีการอักเสบของเส้นประสาทตามร่างกายและผิวหนังเนี่ยมากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นแล้วการรับรู้นะครับความรู้สึกของความร้อนเนี่ยอาจจะไม่ปกติได้ ข้อต่อมาคนที่ทำงานกลางแดดนานๆ หรือว่าต้องอยู่ที่กลางแดดนานๆนะครับ เช่นอะไรบ้าง ต้องไปซ่อมบ้าน ต้องไปทำสวน นี่ก็เสี่ยง หรือพวกทหารเกณฑ์นะ อันนี้ก็ต้องระวัง เพราะว่าเสื้อนั่งหนา แล้วก็ระบายความร้อนได้ไม่ดี แล้วต้องไปฝึกอีก หรืออีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ต้องไปออกกำลังกายกลางแจ้ง เช่น วิ่งแข่งมาราธอน หรือว่าวิ่งระยะสั้น ระยะกลาง ระยะไกล หรือว่าแข่งกีฬา outdoor หรือว่าแข่งกีฬากลางแจ้ง อันนี้ก็จะเสี่ยงครับ เพราะว่าการออกกำลังกายหรือว่าการใช้แรงที่อยู่สภาวะที่ร้อนเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยร้อนขึ้นไปอีกครับ ข้อต่อมานะคนที่ดื่มกาแฟเยอะๆ หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากเนี่ยอันนี้ก็จะเสี่ยงเช่นกัน เพราะว่าจะมีการสูญเสียน้ำครับ สังเกตไหมครับ เวลาดื่มกาแฟหรือดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะมีการปัสสาวะมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นแล้วคนกลุ่มนี้ก็ต้องดื่มน้ำมากกว่าปกติเช่นกัน อันต่อมาคนที่น้ำหนักตัวเกินเกณฑ์นะหรือว่าผู้หญิงที่ท้อง อันนี้ก็เสี่ยงเช่นกันครับ เพราะว่าจะมีปริมาณไขมันในร่างกายเนี่ยสูงมากกว่าปกติ ซึ่งปริมาณไขมันเนี่ยที่อยู่ตามร่างกายเนี่ยจะเป็นตัวเก็บความร้อนได้มากกว่าคนกลุ่มอื่นนะครับ นอกจากนี้คนที่ท้องนะต้องใช้พลังงานเยอะมาก มีการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยต้องสูงขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีความร้อนเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ต่อมาโรคประจำตัวนะครับ เช่นโรคหัวใจ เพราะว่าตอนที่อากาศร้อนนะครับ เลือดก็จะไปเลี้ยงใต้ผิวหนังเยอะขึ้น ทำให้หัวใจเนี่ยทำงานได้ไม่ดีครับ ก็จะมีโอกาสโรคหัวใจกำเริบได้มากขึ้น อันที่สองคนที่เป็นไทรอยด์เช่นกัน เช่น คนที่เป็นไทรอยด์แบบ hyperthyroid หรือว่าไทรอยด์มากทำงานมากกว่าปกติ ก็จะมีการสูญเสียเหงื่อได้มากขึ้น ก็จะมียาบางกลุ่มบางตัวนะส่งผลทำให้มีโอกาสเป็นโรคลมแดดเพิ่มขึ้น เช่น อันที่หนึ่ง ยาขับปัสสาวะนะครับ เช่น เอช ซี ที แซด หรือว่าฟูโรซามายนะ พวกนี้ก็จะมีการสูญเสียน้ำไปอยู่แล้วนะครับ ขับปัสสาวะ แต่ถ้าอากาศร้อนมากขึ้นแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะขาดน้ำเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยาลดน้ำมูกบางกลุ่มจะส่งผลทำให้การระบายเหงื่อเนี่ยทำได้ไม่ดี เช่นพวก ซี พี เอ็ม ยาเม็ดเหลืองๆนะ เฟนิลามีน ไดเฟนไฮดรามีนนะครับ ไฮดรอกไซซีนนะครับ พวกนี้ นอกจากไปยับยั้งการทำงานของพวกฮิสตามีนแล้วนะครับเป็นแอนตี้ฮิสตามีนแล้วเนี่ยลดน้ำมูกแล้วเนี่ยยากลุ่มนี้นะครับจะไปยับยั้งสารสื่อประสาทที่เรียกว่าอะซิทิลโคลีนพอไปยับยั้งแล้วเนี่ยก็จะมีอาการปากแห้งนะครับมีตาแห้งบางคนมีท้องผูกบางคนก็เหงื่อไม่ค่อยออกอันนี้ก็เป็นข้อที่ต้องระวังครับถ้าทานยากลุ่มที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยการระบายเหงื่อเนี่ยจะทำได้ไม่ดีทำให้มีโอกาสเป็นโรคลมแดดมากขึ้นต่อมาเป็นยาจิตเวชนะยาต้านเศร้าบางกลุ่มเนี่ยบางตัวเนี่ยจะส่งผลทำให้มีเหงื่อไหลนะครับมากกว่าปกติได้ด้วยสิ่งที่ดีที่สุดคือการป้องกันครับข้อแรกก่อนเลยนะอันนี้สำคัญนะครับถ้ามีเด็กเล็กหรือว่ามีคนสูงอายุในบ้านเนี่ยต้องจัดห้องครับให้อากาศปลอดโปร่งแล้วก็ไม่ควรเวลาจะเดินทางไปไหนเนี่ยให้เด็กเล็กหรือคนสูงอายุเนี่ยอยู่ในรถแล้วก็ปิดเครื่องครับอันนี้แค่ สี่ถึงห้า นาทีนี้ก็อันตรายมากๆข้อต่อมาคือหลีกเลี่ยงครับบริเวณที่มีอากาศร้อนมากๆหรือว่าแหล่งที่มีคนเยอะๆอากาศก็จะไม่ถ่ายเทเสี่ยงต่อการเป็นโรคลมแดดได้แล้วก็ถ้าจะเดินทางออกไปข้างนอกต้องไปยังไงก็ต้องไปโดนแดดอยู่แล้วก็แนะนำว่าให้ดื่มน้ำนะ หนึ่งถึงสอง แก้วก่อนออกไปข้างนอกประมาณสัก สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงน้ำเนี่ยดื่มก็ประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย ซีซีแล้วก็ระหว่างวันให้ดื่มน้ำบ่อยๆได้วันละประมาณสัก หนึ่งจุดห้าถึงสอง ลิตรแล้วก็ดูสีปัสสาวะด้วยนะครับถ้าปัสสาวะเนี่ยโอ้โหสีเข้มเลยแสดงว่าเราขาดน้ำข้อต่อมาใส่เสื้อผ้าที่สวมใส่สบายนะครับแล้วก็ระบายความร้อนไม่เลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีทึบครับเพราะจะดึงความร้อนมากขึ้นในกรณีที่ต้องโดนแดดนานๆหรือออกกำลังกายนานๆแนะนำว่าถ้าอยู่นานๆในที่ร้อนๆเนี่ยแนะนำว่าให้ดื่มพวกน้ำเกลือแร่ก็จะดีกว่าน้ำธรรมดาครับที่สำคัญโรคลมแดดเป็นโรคภาวะฉุกเฉินครับถ้าเจอใครเป็นให้เรียกรถพยาบาล หนึ่งหกหกเก้า ทันทีถ้าเราไปเจอคนไข้ที่สงสัยเป็นโรคลมแดดจับนอนราบทันทีเลยพวกนี้อาการที่เด่นชัดที่ผมบอกไปนะไม่มีเหงื่อตัวแห้งเลยนะครับตัวแดงเลยเพราะระบายความร้อนไม่ได้แล้วก็มักจะมีเขาเรียกว่าอาการทางสมองร่วมด้วยครับเช่นซึมพูดจาเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วถ้าเห็นแล้วต้องรีบให้นอนลงเลยนะครับเพราะถ้ามัวยืนอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะล้มศีรษะฟาดพื้นอันตรายมากๆหลังจากนั้นแล้วนะพยายามหาที่ร่มครับพยายามเคลื่อนย้ายคนไข้ไปที่ร่มแต่ว่าหัวหาไงแล้วก็ไม่มีอยู่กลางแดดเนี่ยก็ต้องหาร่มหรือว่าหาอะไรเนี่ยมาปิดไม่ให้แดดส่องนะครับแล้วก็คลายเสื้อนะออกทำให้อากาศเนี่ยถ่ายเทให้ได้มากที่สุดตอนนั้นแล้วหาน้ำอะไรมาก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นน้ำธรรมดาเอามาราดตัวเลยนะหาผ้าชุบน้ำนะถูย้อนขนถูตามขนแล้วแต่ได้หมดเลยนะสำคัญที่บริเวณตามซอกตามข้อพับต่างๆพวกนี้ใครมีผ้าใครมีพัดเนี่ยทำไงก็ได้ให้คนไข้เนี่ยอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยลดลงไวที่สุดถ้าคนไข้ยังพอมีสติดีนะพยายามให้ดื่มน้ำหรือว่าดื่มน้ำเกลือแร่เข้าไปด้วยและที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยให้นอนที่ผมบอกไปให้นอนราบหาอะไรก็ได้ครับมันหนุนที่ขาและที่เท้าเนี่ยให้ยกสูงนะกว่าระดับแกนกลางลำตัวเพื่อที่จะเอาเลือดเนี่ยกลับไปเลี้ยงสมองนะครับกลับไปเลี้ยงหัวใจได้มากขึ้นและที่สำคัญที่ผมบอกนะอันนี้ถ้าเจอ เหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยรีบเรียกรถพยาบาลทันทีครับเป็นภาวะฉุกเฉิน แล้วก็ทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงนะครับสามข้อห้าม อันนี้ห้ามทำเลยนะข้อแรกถ้าคนไข้หมดสติ ห้ามเอาน้ำกรอกปาก ห้ามเทน้ำใส่เข้าไปนะครับจะทำให้คนไข้สำลักน้ำลงปอดเสียชีวิตได้นะหรือว่าปอดติดเชื้อได้เลยนะข้อที่สองห้ามเอาผ้าเปียกหรือผ้าเย็นมาคลุมตามตัวครับเพราะว่าตอนที่เราเอาผ้าเปียกเนี่ยมาคลุมตามตัวเนี่ยจะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยทำได้ไม่ดีครับคนไข้ยิ่งแย่เข้าไปอีกข้อห้ามสุดท้ายนะเริ่มรู้สึกตัวดีแล้วกลับบ้านได้หรือเปล่าไม่ได้ครับต้องไปโรงพยาบาลอยู่ดีเนาะต้องไปตรวจเลือดละเอียดครับไปประเมินดูซิว่ามีอวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยมีการสูญเสียหรือว่าอันตรายหรือเปล่าอย่างเช่นผมเคยเจอเคสเป็นเคสทหารเกณฑ์นะครับไปฝึกที่ร้อนๆนี่แหละตอนช่วงเมษายนนี่แหละแล้วคนที่เป็นลมแดดนะครับมาโรงพยาบาลเนี่ยไตเนี่ยวายเลยนะครับแต่คนนี้โชคดีนะครับล้างไตทันแล้วก็กลับบ้านหายปกติหรือว่าเคสที่สองเป็นนักกีฬาฟุตบอลครับไปอยู่ที่ร้อนมากๆเหมือนกันไปเตะบอลกลางแดดนี่แหละเตะช่วงบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละครับหลังจากเตะแล้วก็เป็นลมหมดสติไปเลยครับคนนี้ก็เช่นกันนะมีไตวายแต่คนนี้ก็เหมือนกันเนาะนอนห้อง ไอ ซี ยู สัก สองสาม วันแล้วก็แก้ไขเรื่องการขาดน้ำเกลือแร่สุดท้ายก็ได้กลับบ้านที่สำคัญคืออย่างคือเวลานะถ้าเกิดว่าพบแล้วเนี่ยรีบพามาโรงพยาบาลเร็วที่สุดเนี่ยอันนี้ก็จะแก้ไขนะครับปัญหาเรื่องการขาดน้ำและเกลือแร่ได้เร็ววันนี้ที่จะฝากเรื่องอาการเพลียแดดและก็โรคลมแดดเนี่ยก็เท่านี้ยังไงก็ขอกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะสวัสดีครับ